อุกอุกกาบาต <laughs> อันนี้วันที่
โอเค งั้นก็เอาอุกกาบาตมาส่งแล้วกันงั้นน่ะ
อันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
หนึ่งปีเดี๋ยววันที่สองสอง
พฤหัส พฤหัสที่สอง พฤหัสที่สองพฤษภาคม
แม่วันที่สอง
สองห้าหกหกสิบเอ็ดโมงสี่สิบสามนาทีขอบคุณครับ
วางนี่นะ
ครับพี่
ครับ
ตัดเลย
ครับ ถ่ายตัวตัดตัวล่ะ
<laughs> โอ้ โคตรสวยมาแล้วครับอุกกาบาต เออ สะบัดขนาดนี้ ใช่แน่นอน โอเคเป็นหยดเลยนะครับ ใช่แน่นอนครับเป็นหยด ตรงนี้เป็นหยดไหลเลย ปัดสะบัดนะครับ เป๊ะตามตำราอุกกาบาตแน่นอน โอเคครับผม อือฮึ ขอบคุณครับผม บายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ